สวัสดีค่ะพี่น้องแล้วก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้มาเว้ากันเรื่องเอ่อจราจรหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้กฎหมายจราจรเขาออกมาใหม่แล้วเด้พี่น้อง เรื่องการใส่หมวกกันน็อก ผู้ซ้อนต้องใส่หมวกกันน็อกนำเด้ถ้าบ่ใส่เขาสิปรับ สองพัน แล้วผู้ขับอาจจะมีสิทธิ์ถูกปรับถึงสองเท่า ซึ่งสองเท่าก็น่าจะเป็นเงิน สี่พัน บาทหรือเปล่า ป้าติโทแค่ปรับสองร้อยก็ยังว่าหลังอ่านอยู่จมหน้าจมหลังอยู่พี่น้อง แต่ความจำเป็นของการใส่หมวกกันน็อกมันก็มีอยู่มันก็ช่วยซอบเรื่องอุบัติเหตุลงมาค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันอาจสิไปช่วยในเรื่องสมองสมองได้รับกระทบกระเทือนหรือว่าหัวตอกหัวแตกนี่ได้ค่อนข้างหลายอยู่เด้พี่น้อง ว่าไปแล้วก็ได้ แต่ว่ามันก็เป็นช่องทางในการช่วยให้ตำรวจเพิ่นมีอาชีพเสริมเนาะพี่น้อง มันคืออาชีพเสริม เออ มันก็ถือว่าเป็นรายได้อีกแบบหนึ่งของเพิ่นในการปฏิบัติหน้าที่ หั้นเราบ่อยากที่จะเสียเงินเสียทอง เราก็ปฏิบัติให้ถูกต้อง แต่บางทีการจะปฏิบัติให้ถูกต้องมันก็เป็นเรื่องที่ยากนิดหนึ่ง ยากตรงใดพี่น้อง ยากผู้คนเขามีครอบครัวหลายๆ เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าห้ามซ้อนบ่เกินสองคนเนาะ แต่ลางเทื่อลางครอบลางครัวเพิ่นก็มีลูกมีเต้ากันหลายคน มีมอเตอร์ไซค์แค่คันเดียว ลางเทื่อก็ซ้อนสามซ้อนสี่ อย่างว่านั่นล่ะ ถ้าใส่หมวกกันน็อกข้อยก็คิดพ้ออิหยัง คิดพ้อหนอนชิเม็ดโจไดพี่น้องเอ้ย ต่อต่อเรียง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 กันมาคือสิตลกดีเนาะพี่น้อง คิดไปพู้นนั่นล่ะ แต่เขาออกกฎหมายมาเขาก็คงคิดดีแล้ว แต่ด้วยสภาพบ้านเราลางเทื่อมันก็เป็นเรื่องที่ยากแก่การเว้า เพราะว่าบางครอบครัวต้องบอกว่าจำนวนคนเยอะและรายได้บ่ได้เยอะตาม และอีกอย่างหนึ่งการส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียน ทุกคนเขาก็บ่แม่นว่าเขาบ่มีรถยนต์ที่จะไปส่ง แต่ว่ามันบ่สะดวกสบายในการกลับรถในการเดินทาง และมันก็ไปเฮ็ดให้คนที่เขาต้องอาศัยรถยนต์ไปเฮ็ดงาน เอ่อ มีความลำบากจราจรติดขัดว่ากันไปเนาะพี่น้อง แต่ถ้าเอามอเตอร์ไซค์ไปส่งลูกส่งหลาน มันก็มีความสะดวกสบายมากกว่ากัน แต่มันก็มีผลเกี่ยวกับ อ่ เรื่องความปลอดภัยเนาะพี่น้อง ว่าไปแล้วก็ได้ ความปลอดภัยกับวิถีชีวิต บางทีมันก็บ่สอดคล้องกัน เออ บางคนก็บอกว่าใส่หมวกกันน็อกแล้วหายใจบ่อิ่ม บางคนก็บอกว่าใส่หมวกกันน็อกแล้วปวดหัวเวียนหัว บางคนก็บอกว่าใส่หมวกกันน็อกไปแล้วแนมเหลียวบ่เห็นทาง เหลียวบ่เห็นกระจก เพิ่นว่า เออ แต่ว่าหมวกกันน็อกมันก็มาเซฟเจ้าของคนขับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุมันก็เฮ็ดให้หัวบ่ฟาดพื้น เฮ็ดให้ อ่า หัวบ่แตก สมองบ่จั่งซั้นจั่ง บ่ บ่ได้รับกระทบกระเทือนมากเท่ากับการบ่ใส่หมวกกันน็อก แต่บางคนก็อาศัยความสะดวกสบาย อย่างตัวข้อย ข้อยก็ยอมรับว่าข้อยเองก็เป็นคนหนึ่งที่บ่ค่อยมักใส่หมวกกันน็อก ข้อยรู้สึกว่ามันเทอะทะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาใส่หมวกกันน็อกแล้วใส่แว่นตามันใส่บ่ได้ แล้วเราเองนี่ก็สายตาบ่ดี ถ้าสมมุติว่าใส่หมวกกันน็อกแต่บ่ใส่แว่นตาก็แนมบ่เห็นทาง มันก็เห็นพอมัวมัว เพราะว่า อ่า สายตาสั้นสี่ร้อย เอียงอีกสองร้อย ข้างละสองร้อยเดะ เอียงอีกข้างละสองร้อย ถ้าสมมุติบ่ใส่แว่นตาก็ประมาณว่าคน อ่า เพิ่งตื่นนอนมัวขี้หูขี้ตาอยู่ลักษณะแบบนั้นเลยพี่น้อง แต่ถ้าใส่หมวกกันน็อกก็ต้องไปอาศัยใส่หมวกกันน็อกแบบที่บ่มีกระจกคั่นข้างหน้า เพื่อที่เราสิใส่แว่นตาได้ ถ้าสมมุติว่ากฎหมายของเขาออกมาในลักษณะเข้มข้นมากขึ้น เราก็ต้องปฏิบัติตามแม่นบ่พี่น้อง เว้าอีหลีซะ กฎหมายเขาเฮ็ดขึ้นมาก็เพื่อความปลอดภัยของเรานั่นแหละ แต่หั้นเราสิแปลเจตนาไปอีกแบบหนึ่ง มันก็เป็นไปได้คือกัน เพราะว่า <laughs> แต่ว่ามันก็เฮ็ดให้ อ่า เจ้าหน้าที่ที่เขาปฏิบัติหน้าที่เขามีความกระตือรือร้นในการทำงานมากขึ้น และเราก็สิเสียวสันหลังกันเยอะมากขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นที่เราไปต่างประเทศ ที่เราไปที่อื่นอื่น เขาก็ใส่หมวกกันน็อกกันเสียมาก มาแต่บ้านเรานี่แหละสุขสำบายพี่น้อง สุขสำบายแต่ลำบากบุคลากร เออ ลำบากบุคลากรทางการแพทย์ บ่ว่าสิเป็นพวกรถกู้ชอกกู้ชีพก็ว่ากันไป บางคนก็บอกว่าหมวกกันน็อกมันบ่ได้ป้องกันอุบัติเหตุ ใช่ หมวกกันน็อกมันบ่ได้ป้องกันอุบัติเหตุ แต่มันสามารถเซฟสมองเรา โดยที่ว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุ เขาบ่ได้ต้องย้านสมองเรากระทบกระเทือน บ่ต้องเข้า อ่า อิหยังนะ ไอ้เครื่อง พี วี ซี เครื่องสแกนสมองเพื่อสิไปเบิ่งว่ามีเลือดขอกเลือดคั่งบ่ มันก็อาจสิไปช่วยในส่วนนั้น มันก็อาจสิไปเซฟค่าใช้จ่ายของทางโรงพยาบาลได้ค่อนข้างมากเดะข้อยว่า เพราะว่า แต่ว่าทางโรงพยาบาลเกี่ยวกับอุบัติเหตุเนี่ย ทางโรงพยาบาลก็บ่ได้เซฟเรานะ พรบรถเป็นคนเซฟเรา แล้วตัวเราเป็นคนควักเงินจ่าย ก็ เว้าได้ยาก ถ้ามันก็แล้วแต่มุมมอง แล้วแต่ความคิด แต่ข้อยก็ว่า เออ เขาเว้ามาเฮาก็ปฏิบัติตามนั่นแหละพี่น้อง เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็ปฏิบัติตามเขา ถ้าบ่ปฏิบัติตามเมื่อเขาจับมา ก็ต้องยอมรับชะตากรรมของตัวเองว่าทางเจ้าหน้าที่เขาจะเรียกเท่าใด ซึ่งเฮาก็ต้องไปจ่ายเขาตามที่เขาเรียกมา เพราะว่าเขาสามารถเรียกได้เท่านั้น เขาก็เรียกเฮาไป เฮาผู้ซึ่งหาเงินมาได้ยาก เฮาก็จำเป็นต้องจ่าย แต่ถ้าเฮาบ่มีจ่าย เฮาก็ไปรอตัดจ่ายที่ขนส่งก็ได้ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็บ่ได้ว่าอิหยัง แต่สำหรับเจ้าหน้าที่บางคนที่ให้บังคับให้จ่ายเดี๋ยวนั้น หรือว่าให้อิหยังแบบเนี้ย เฮาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่จ่ายได้ อันนี้เฮาก็ต้องรู้กฎหมายในข้อนี้ด้วยเหมือนกัน เขาบ่มีสิทธิ์บังคับขืนใจเฮาใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าเฮาก็สิต้องไปจ่ายตอนที่เฮาไปเสียภาษี ไปเสียพรบอีกต่อไปเนาะพี่น้อง เออ มันก็เป็นกระบวนการของมันนั่นแหละ ซึ่งเฮาก็เป็นแค่ประชาชนผู้หนึ่ง เมื่อเขาออกกฎหมายมาแล้ว เฮาก็ต้องปฏิบัติตามเท่านั้น ถ้าเฮาบ่ปฏิบัติตาม เฮาก็ยินยอมที่จะเสียเงินกึ่งหนึ่งให้กับเจ้าหน้าที่ และอีกกึ่งหนึ่งเข้าไปบำรุงประเทศชาติของเฮา หรือเข้าไปใดก็แล้วแต่เฮาสิคิด มันก็เว้าบ่ได้ ความคิดไผความคิดมันเนาะพี่น้อง เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างเซนซิทีฟในความรู้สึกของคนไทย บางคนก็ตื่นตระหนก บางคนก็ปกติ บางคนก็เฉยชา บางคนก็ เอ่อ บ่เห็นด้วยอย่างรุนแรง ก็อย่างว่านั่นล่ะ นานาจิตตัง แต่เขาออกกฎหมายมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย